ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆ วันนี้ก็มาพบกับช่องเทรดเดอร์หน่อยอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พี่หน่อยจะพา ไปท่องเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ออกจากฝรั่งเศส เราเข้าสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เมืองลูเซิร์น เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวในวันนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในเมืองลูเซิร์นเป็นหลัก นะคะ เราก็จะใช้วิธีเดินทางด้วยรถไฟ ซึ่งเราจองเป็นแบบแพ็กเกจทัวร์ ค่ะสำหรับแพ็กเกจทัวร์ที่พี่หน่อยใช้นะคะ ก็คือจะเป็นแพ็กเกจทัวร์ของการรถไฟประเทศสวิตเลยนะคะ ก็จะมีทั้ง ตั๋วรถไฟนะคะ แล้วก็มีที่พักที่โรงแรม และตั๋วเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถใช้เดินทางไปได้ตลอดทั้งทริป ไม่ว่าจะขึ้นรถลงเรืออะไรเงี้ย ก็คือสามารถใช้ได้ ตลอดเลยนะคะ ค่ะสำหรับแพ็กเกจทัวร์นี้นะคะ พี่หน่อยก็จะเลือก เส้นทางนะคะ ซึ่งมันมีหลายเส้นทางมาก เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะไปที่ตรงไหน เราอยากไปท่องเที่ยวตรงจุดไหนนะคะ แต่ที่พี่หน่อยเลือกเนี่ยก็คือจะเป็น Lucerne Interlaken Express นะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะขึ้นไปที่ ยอดเขาจุงฟราวนะคะ เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็คือกว่าจะไปถึงยอดเขา ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ข้างๆทางเนี่ยเราก็จะผ่านบริเวณเทือกเขาแอลป์นะคะ แล้วก็จะมีภูมิทัศน์ที่มีบ้านคนอยู่นะคะ มีหมู่บ้านต่างๆ มีความสวยงาม แล้วก็มีทะเลสาบ มีภูเขาให้เราชื่นชมวิวทิวทัศน์นะคะ พอเราขึ้นไปสูงขึ้นเนี่ย ช่วงที่เราไปช่วงนั้นเนี่ยก็จะเริ่มมีหิมะนะคะ ก็จะ มีอากาศที่หนาวขึ้นเย็นขึ้นนะคะ เราก็ ต้องเตรียมตัวนะคะ เสื้อผ้าให้ดีอะค่ะ เพราะว่ามันหนาวมากนะคะ เดี๋ยวพี่หน่อยก็จะให้พี่ๆน้องๆเนี่ยได้ลองชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าพี่หน่อยจะขึ้นไปถึงยอดเขาจุงฟาวนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เริ่มเข้าใกล้จุดสูงสุดของยอดเขาแล้วนะคะ ยอดเขาจุงฟาวเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็น Top of Europe นะคะ จะเป็นสถานที่ที่มีจุดชมวิวที่สูงที่สุดในยุโรป มีถ้ำน้ำแข็งที่แกะสลักสวยงามมาก อยู่ใต้ธารน้ำแข็ง 30 เมตร ที่ไม่เคยละลายเลยนะคะ สถานที่นี้เนี่ย ก็ยังเป็นที่นิยมของนักสกีนะคะต่างๆ ก็จะมาชอบมาเล่นสกีที่นี่ จะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่-15 องศา ซึ่งก็หนาวมากนะคะ เป็นน้ำแข็งไปหมด ออกไปยืนข้างนอกไม่ได้เลยค่ะ ลมแรงมากนะคะ แล้วก็มีหิมะด้วย เดี๋ยวพี่หน่อยก็จะพอเสร็จจากที่ ยอดเขาจงฟาวนะคะ เราก็จะนั่งรถไฟลงมานะคะ ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเห็นนะคะ อย่างภาพนี้ค่ะ พี่หน่อยก็ใช้กล้อง จากมือถือธรรมดาเนี่ยถ่ายภาพนี้นะคะ เอามาลงในบางครั้งลงใน Facebook ตัวเองก็มีเพื่อนๆถามว่า เอ๊ะ นี่ภาพถ่ายหรือภาพวาดหรือ มันของจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีความสวยงามมาก ซึ่ง วันนั้นที่ไปก็โชคดีที่มีแดดนะคะ ก็ทำให้เราเห็นภาพ วิวเนี่ยชัดเจนแล้วก็สวยงาม อันนี้คือเราลงมา จากยอดเขานะคะ ถ้าเป็นยอดเขาก็จะเป็นหิมะ แต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นภาพอย่างที่พี่ๆน้องๆเห็นเนี่ยค่ะ ก็มีความสวยงามมาก นะคะ เราก็ลงมาที่ด้านล่างแล้วนะคะ ก็คือมาถึงทะเลสาบในเมืองของลูเซิร์นแล้วนะคะ เราก็จะท่องเที่ยวในเมืองลูเซิร์นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานคาเปลนะคะ ซึ่งเป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีอายุหลายร้อยปีนะคะ ก็จะทอดข้ามตัวแม่น้ำลอยส์ เป็นสัญลักษณ์และประวัติศาสตร์ของเมืองลูเซิร์นนะคะ แต่ละ ช่องของสะพานเนี่ย จะมีภาพเขียนเป็นเรื่องราวประวัติความเป็นมาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งสวยงามมากนะคะ ก็จะเป็นภาพเขียนที่เก่าแก่อายุกว่า 400 ปี พี่หน่อยก็จะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ ถ่ายรูปท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ชมความงามของลูเซิร์นไปเรื่อยๆนะคะค่ะ เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศที่สวิสนะคะ ที่ทะเลสาบ ก็มีความสวยงามนะ พี่หน่อยจะพาเดินต่อไปอีกนะคะ ไปที่อนุสาวรีย์รูปสิงโตหิน ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาเดินทางนิดนึง ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับอนุสาวรีย์สิงโตหินเนี่ย ก็จะเป็นการสร้างเพื่ออุทิศให้กับทหารสวิสที่ตายในหน้าที่นะคะก็จะเห็นได้ว่าสิงโตตัวนี้จะมีลักษณะนอนหมอบ แล้วก็มีหอกปักอยู่กลางหลัง แสดงสีหน้าความเจ็บปวด ความเศร้าสร้อย ซึ่งเขาสามารถปั้นได้สวยงามมากนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปถ่ายรูปเยี่ยมชมตลอดเวลา แต่ว่าช่วงที่พี่หน่อยไปโชคดีที่คนน้อยนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ ก็ได้ถ่ายรูปอย่างเต็มที่นะคะ หลังจากนี้เนี่ยพี่หน่อยก็จะให้ชมบรรยากาศของเมืองที่พี่หน่อยเดินชมไปเรื่อยๆนะ เมืองลูเซิร์น ก็จะดูบ้านเมืองของเขาไปเรื่อยๆ ลองชมบรรยากาศดูค่ะหลังจากที่พี่หน่อยเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ก็เข้าไปที่พักนะคะ ที่พักเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะคะ ที่เรามาถึงนะคะ ก็จะเห็นเป็นภาพอันนี้นะคะ ถ่ายจากวิวที่โรงแรม นี่ก็จะเป็นวันรุ่งขึ้นนะคะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่หน่อยก็จะพาไปเที่ยวที่ยอดเขาอีกยอดเขาหนึ่งนะคะ ก็ชื่อว่ายอดเขาพิลาทุสนะคะ สำหรับเขาพิลาทุสเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นยอดเขาที่คู่บ้านคู่เมืองของลูเซิร์นนะคะ ก็จะอยู่ไม่ไกลห่างไปเพียงประมาณ 10 กิโลจากตัวเมือง พี่หน่อยเองก็เลือกที่จะเดินทางจากลูเซิร์นนะคะ ไปที่พิลาทุสเนี่ย โดยนั่งเรือไปนะคะ นั่งเรือไปก่อน แล้วก็ไปขึ้นตรงบริเวณชายเขา แล้วก็ถึงจะขึ้นไปที่ยอดเขานะคะ สำหรับ การเดินทางที่จะขึ้นไปที่บนยอดเขาเนี่ยเราทำได้หลายวิธีนะคะ แต่พี่หน่อยเนี่ยเลือกที่จะนั่งรถไฟฟันเฟืองขึ้นไปนะคะ ซึ่งเป็นรถไฟที่มีมานานแล้วนะคะ จะเป็นรถไฟที่ ไต่ไปบนเขาสูงชันที่สุดในโลก เพื่อที่จะขึ้นไปสู่ยอดเขา เราก็จะเห็น วิวบรรยากาศ แบบธรรมชาติข้างทาง ในขณะที่เรานั่งรถไฟขึ้นไปมันจะเป็นที่นั่งแบบชันๆเลยนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะขึ้นไปที่ยอดเขานี้ได้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางขึ้นไปโดยกระเช้าก็ได้ ถ้าคนที่ กลัว เรื่องของการนั่งรถไฟแบบชันที่สุดเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะนั่งกระเช้าขึ้นไปดูที่ยอดเขาเลยได้ สำหรับยอดเขาพิลาตุสเนี่ยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 7,000 ฟุตนะคะ ก็มีความสูงทีเดียว เดี๋ยวพี่หน่อยก็จะปล่อยให้พี่ๆน้องๆได้ชมบรรยากาศ ของยอดเขานี้ ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวิวสวยมาก ก็ ชื่นชมบรรยากาศที่เย็นสบายนะคะ ก็มีความหนาวพอสมควรทีเดียว เดี๋ยวพี่หน่อยก็จะลงจากยอดเขาโดยวิธีที่เดินลงไปครึ่งทาง แล้วก็ขึ้นกระเช้าลงไปที่ตัวเมืองลูเซิร์นนะคะสำหรับคลิปนี้พี่หน่อยคงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไง พี่หน่อยรบกวนพี่ๆน้องๆช่วยกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้พี่หน่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ